เอาเป็นเรื่องฝั่งทางอเมริกาบ้างดีกว่า เอ่อเรื่องนี้ที่ผมไปไปเจอมาเนาะไปอ่านมาเนี่ยโอ้โหเล่าไปถึงยุคแบบไกลมากเลยนะตั้งแต่ยุคสมัยสงครามโลกอะ่ะ เชื่อไหมว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนอกจากในยุคนั้นที่เป็นยุคของสงครามโลกแล้วอะ่ะ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณด้วยนะ เออไม่รู้ว่าเคยได้ยินเรื่องตำนานเกี่ยวกับผีในป่าของสหรัฐบ้างหรือเปล่า คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไปอ่านมาแล้วก็เขาจะเล่าถึงตัวของทหารอเมริกันกลุ่มหนึ่งที่มีการสู้รบกับข้าศึกอยู่ในประเทศณยุคสมัยนั้นนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าย้อนกลับไปนานเท่าไหร่ แต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีแคมป์ทหารอยู่แคมป์หนึ่ง เป็นแคมป์ของทหารอเมริกานี่แหละ แล้วในทุกแคมป์เนี่ยเขาจะมีความเชื่ออยู่ความเชื่อหนึ่งว่า ไม่ว่าแคมป์ไหนก็แล้วแต่ที่ไปตั้งกองทัพอยู่ในป่า เขาเชื่อกันว่าในสมัยนั้นนะมันจะมีผีป่าที่สามารถปลอมแปลงเป็นคนได้ แล้วผีป่าพวกนั้นน่ะมันก็สามารถที่จะกินมนุษย์ได้เหมือนกัน ซึ่งเรื่องแบบนี้โดยปกติทั่วไปเนาะทหารในยุคนั้นนะเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ว่าในระหว่างที่รบกันน่ะ นอกจากจะมีทหารที่ถูกฆ่าศึกยิงตายแล้วอ่ะ ก็ยังมีทหารที่หายตัวไปอย่างปริศนาเหมือนกัน ซึ่งถามว่าถ้าไม่เชื่อเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว ก็เลยทำให้คนที่เหลือในค่ายในตอนนั้นน่ะเริ่มที่จะเชื่อแล้วว่าเฮ้ยมันข้างนอกอ่ะมันมีผีนะ มันมีตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถแปลงร่างเป็นคนได้แล้วก็จะมาเอาคนเนี่ยไปกิน เขาก็เลยเชื่อกันแบบนั้น แล้วด้วยความที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ย ทุกครั้งที่มีการออกไปลาดตระเวนข้างนอกแคมป์อ่ะ เขาก็ต้องคอยเช็คคนในกองทัพเขาตลอดเลยว่าเฮ้ยคนในกองทัพอ่ะออกไปกันครบไหมแล้วกลับมาครบไหม หรือว่ากลับมาเกินหรือเปล่า เพราะอย่างที่ผมบอกคือ ไอ้อสุรกายพวกนั้นน่ะมันสามารถแปลงร่างเป็นคนได้ เขาก็กลัวว่าวันหนึ่งอ่ะถ้ามีคนที่ถูกปลอมแปลงขึ้นมาเนี่ย หรือว่ามันแปลงกายเป็นใครคนหนึ่งในค่ายขึ้นมาเนี่ย มันจะเข้ามากินคนในค่ายทั้งหมด ซึ่งในยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาจะสร้างค่ายทหารแบบใหญ่มากๆอ่ะสร้างแบบมีกำแพงมีปืนมีอะไรก็แล้วแต่ที่รัดกุมมากๆที่ไม่สามารถให้ตัวอะไรก็แล้วแต่ย่างกลายเข้ามาได้ พอจะนึกภาพบอกใช่ไหมให้นึกถึงเหมือน คล้ายๆหนังหนังสู้รบบ้านเราอะที่เป็นหนังสมัยก่อนเนาะพวกสุริโยไทยหรือว่าหนังบางระจันที่จะมีค่ายสูงๆอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเขาจะสร้างค่ายเหล่านั้นน่ะเป็นกองทัพของอเมริกาเลย แล้วด้วยความที่มีความเชื่อแบบนี้ในสมัยก่อนเนาะ เขาก็ต้องมีการระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ แต่สุดท้ายท้ายที่สุด เรื่องที่เขาไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจนได้ เรื่องนี้ที่ผมจะเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆในสมัยนั้นเพราะว่ามันถูกเขียนบันทึกมาในสมุดเล่มหนึ่งและผมไปเจอมาในเว็บไซต์ ในเรื่องเขาจะเล่าถึงทหารในยุคนั้นกลุ่มหนึ่งที่ได้มีการเดินออกไปลาดตระเวนตามบริเวณรอบๆค่าย ซึ่งค่ายค่ายที่เขาไปประจำการกันเนี่ยตั้งอยู่ในป่าที่หนึ่ง แล้วในทุกๆคืนน่ะเขาจะต้องมีการออกไปลาดตระเวนกัน บางทีก็ออกไปลาดตระเวนหาข้าศึกบ้างหรือว่าบางทีเนี่ยก็ออกไปลาดตระเวนเพื่อที่จะไปเอาเสบียงไปเอาอาวุธจากหน่วยทางราชการเนี่ยมาไว้ในค่ายบ้าง ซึ่งภารกิจเนี่ยมันเป็นภารกิจที่เขาจะต้องออกไปลาดตระเวนเอาเสบียง ก็พากันออกไปพากันออกไปเดินลาดตระเวนกัน ก็ไปกันหลายคนอยู่ ระหว่างที่เดินไปเขาก็กางแผนที่ดูนะว่าจุดที่ทางการบอกเนี่ยว่าของมันจะต้องมาลงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันคือจุดจุดไหน เขาก็ดูแล้วอ่ะมันอยู่ถัดไปทางทิศเหนือนะอยู่ถัดไปประมาณไม่กี่กิโลก็จะถึงละ เขาก็เดินตามทางไปเรื่อยๆครับตอนนั้นก็มืดและกลางดึก เขาก็เดินตามทางไปเดิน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  ไฟฉายก็ส่อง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 ทางไป ทีนี้ระหว่างที่ไฟส่องทางเนี่ย จู่ๆมันมีเสียงปืนดัง ปัง เฉี่ยวตัวเข้าไปเลย เขาก็พากันวิ่ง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 เข้าไปในป่านะครับไม่รู้ทิศรู้ทางแหละวิ่งหาที่หลบกันก่อน ก็วิ่ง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 ไปเสียงปืนก็ดังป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 ังไล่หลังมา ตอนนั้นเรื่องผีเรื่องอะไรเนี่ยไม่กลัวแล้ว ตอนนี้กลัวเรื่องเกี่ยวกับข้าศึกมากกว่า ก็วิ่งไปเสียงปืนก็ดังไล่หลังมามีการยิงต่อสู้กันปัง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  จนวิ่งหนีเสียงปืนไปสักพักหนึ่ง ปรากฏว่าเสียงปืนเงียบลง เขาก็ไปหลบอยู่ตรงหลังต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับก็สังเกตดูว่าเฮ้ยมันมีข้าศึกเนี่ยมาแถวนี้หรือเปล่าทำไมอยู่ๆมันก็มายิงเลยวะหรือว่ามันดักอยู่รอบๆค่ายหรือเปล่า ก็มองมองมองดู เฮ้ยมันก็ไม่มีคนตามมานี่หว่า แล้วบังเอิญไอ้จุดที่เขาไปหลบอยู่เนี่ย มันเป็นจุดของเสบียงพอดี มันมีเสบียงวางอยู่ตรงนั้นพอดีเป็นกล่องใหญ่ๆเลยนะกล่องให้ให้นึกถึงกล่องคลังอาวุธของฝรั่งอ่ะ เป็นกล่องใหญ่ๆเลย เขาก็เอ้ยนี่ไงเสบียงเจอละ เดี๋ยวรีบเอาเสบียงเนี่ยกลับไปที่ค่ายดีกว่าแล้วเราจะได้ไปรายงานค่ายว่าข้างนอกอ่ะมันมีข้าศึกมาลาดตระเวนเหมือนกัน มันน่าจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ก็เลยถือเสบียงครับค่อยๆย่องเดินกลับไปที่ค่าย ระหว่างเดินกลับไปที่ค่ายเนี่ย เขาก็คิดไปด้วยนะว่าเฮ้ยมันจะเป็นข้าศึกจริงเหรอหรือว่ามันจะเป็นปีศาจที่เขาล่ำลือกันนะที่บอกว่ามันสามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้อะ และระหว่างที่คิดอยู่นั้นนะก็นึกถึงเรื่องที่ว่าเฮ้ยหรือว่าไอ้ข้าศึกกับมันโดนไอ้ตัวเหล่านั้นกินหรือเปล่า เพราะว่ามันทำเสียงดังถูกไหม พอมันทำเสียงดังอะ ไอ้ตัวสัตว์ประหลาดหรือว่าผีอะไรก็แล้วแต่ มันอาจมาจัดการไอ้ข้าศึกตรงนั้น แล้วพอมันจัดการเสร็จแล้วมันก็อาจจะเอาไอ้ข้าศึกเหล่านั้นน่ะไปกิน แล้วก็ทำให้เสียงปืนน่ะมันเงียบไป อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เขาก็เออมันมันก็พอจะเป็นไปได้เว้ยก็เอ้ย รีบไปเหอะรีบไปเหอะอยู่ตรงนี้มันน่ากลัวรีบไปบอกที่ค่ายดีกว่าว่าตอนนี้มันมีข้าศึกแล้ว ก็ถือกล่องเสบียงครับถือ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 มามาถึงหน้าประตูค่าย พอถึงหน้าประตูค่ายเนี่ยครั้นว่าจะเข้าไปในค่ายง่ายๆเนี่ยคงจะไม่ได้ เพราะว่าก่อนจะเข้าไปในค่ายเนี่ยมันจะต้องมีการสแกนกันก่อน คนในค่ายก็พูดออกมานะครับผ่านโทรโข่งของค่ายบอกว่า ให้ช่วยรายงานตัวด้วย ช่วยรายงานตัวเดี๋ยวนี้เลยว่าพวกคุณเป็นใครแล้วออกไปกันกี่คน ด้วยอารมณ์หัวหน้าเนาะพาลูกน้องไปเสี่ยงตายมาแล้วไปเจอข้าศึกยิงมาตลอดทางอะ่ะ กลับมาแทนที่จะให้เข้าไปเลยแล้วต้องมาซักถามอะไรแบบเนี้ย ก็โกรธ แต่ถามว่าเขาทำอะไรได้ไหมมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกฎของค่ายอยู่แล้วว่าถ้าใครออกไปเนี่ยกลับมาต้องรายงานตัว เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีใครปลอมตัวเป็นพวกเขาหรือเปล่า เขาก็บอกชื่อบอกอะไรหมดเลยนะ ว่าเขาอะเป็นหัวหน้าหน่วยนี้นี่นี่ออกไปลาดตระเวนได้รับภารกิจไปรับเสบียงแล้วก็มีลูกน้องชื่อนี้นี่นี่นี่ชอบสีนี้ชอบกินอาหารประเภทนี้มีสิ่งที่ไม่ชอบคือแบบนี้แบบนี้พูดใส่โทรโข่งเข้าไปคล้ายๆอินเตอร์คอมในสมัยก่อนอ่าก็จะพูดใส่นั้นเข้าไป ซึ่งเขาก็โกรธมากเลยว่าโหยเสี่ยงตายขนาดนี้ทำไมถึงไม่ยอมให้เข้าไปสักทีจะมาซักไซอะไรถามกันขนาดนี้ถ้ามีข้าศึกตามมาข้างหลังเนี่ยสงสัยโดนยิงตายไปแล้วแหละ ก็ตะคอกใส่เข้าไป คนในในฐานเนี่ยก็รับฟังแต่ก็บอกว่าพวกคุณเข้ามาไม่ได้ผมให้พวกคุณเข้ามาไม่ได้ ตัวหัวหน้าก็เฮ้ย ทำไมเข้าไม่ได้อะออกไปเนี่ยก็เอาเสบียงมาให้แล้วนี่ไงทำไมให้เข้าไม่ได้อะ ตัวข้างในก็บอกว่าไม่ได้ยังไงก็เข้าไม่ได้ผมให้พวกคุณเข้าไม่ได้จริงๆ เขาก็เลยมองหน้ากันเอาตายแล้วต้องปล่อยให้เราตายอยู่ข้างนอกเหรอวะเนี่ยก็ทุบประตูอย่าเลยทุบประตูค่ายนะครับทุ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 บบอกเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูให้กูเข้าไปหน่อยเปิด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 ทุบปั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 บ ในระหว่างที่ทุบมันก็มีเสียงจากโทรโข่งมาบอกว่า คุณนับดีๆว่าพวกคุณน่ะ มากันครบหรือเปล่า ตัวของหัวหน้าเนี่ยพอได้ยินเสียงนั้นก็เลยหันไปดูลูกน้อง ก็เริ่มนับที่ตัวเองก่อนเลยว่าเออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ครบนี่หว่าเจ็ดคน ก็เลยหันไปพูดในโทรโข่งบอกว่า ครบครบครับเจ็ดคน แต่ว่าเสียงในโทรโข่งเนี่ย ตอนนี้เงียบแล้ว ไม่พูดอะไรต่อแล้ว แต่กลับ มีเศษกระดาษใบหนึ่งลอดออกมาจากประตู เขาก็เลยหยิบเศษกระดาษขึ้นมาดู แล้วก็เปิดดู ซึ่งมันมีข้อความข้อความหนึ่งเขียนไว้ ข้อความนั้นเขียนไว้ว่า เมื่อเช้า คุณออกไปหกคนไม่ใช่เหรอ เรื่อง ประมาณนี้ครับ